คุณผู้ชมครับ ผมยืนอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ กันอีกแล้วนะขอรับ บางโปนโนแมะแซมไซที่ชมคลิปกันอยู่ เดี๋ยวเราจะมา ม่วนซื่นน้ำกันครับพี่น้องครับ พาลุยตลาดสดเมืองสุรินทร์ช่วงพักบ่ายครับ นี่บาทตระเปียงบาทใหญ่กำลังเจ็ดตระเปียง นะครับนี่เมียน มะละกอสดนะครับนี่คุณผู้ชมฮะ ตลาดสดเมืองสุรินทร์นำเสนอคุณผู้ชมแบบนี้นี่มะนาวช่วงนี้เยอะนะมะนาวเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามีมะนาวช่วงนี้เยอะมากนะครับ นี่ อาเมะกำลังหบบายโนกนอกี้ก็เมียนตะโกนเมียนสเรโปรมบาทนี่ไง เด้อนี่
กินงามๆให้ก็ถ่ายรูปเอาไปขายเลย
มะนาวสวยๆทั้งนั้นเลย ช่วงนี้นี่เจ เจเจเจนี่เห็นไหมผัก
ส่งช่วยให้เราจะได้ขาย
นี่นะอ๋อนี่น้ำเงินนี่ขายดิบขายดีนะเนี่ยนะน้ำเงินเนี่ย นี่แสดงว่าขายดีนะครับ วันนี้เห็ดมาเยอะหน่อยนะ วันนี้เห็ดเนี่ยคุณยายก็ขายน้ำพริกขายอะไรตรงนี้ นี่แล้วประสาทโมจรันอะไรเงี้ยนะยังน่าอยู่ สะเซา เห็ดอาทูบ่ อาทู นี่เห็นไหมคุณผู้ชมครับ นะกองละ20 บาทเองคุณผู้ชมอ่ะนี่คุณผู้ชมที่ชมคลิปอยู่นะ กองละ20 บาทเท่านั้น มาที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ตอนนี้ได้เลยนะ นี่ 13 กรกฎาคม 2568 ครับ แล้วก็ข้างๆก็มีขนมด้วยขนมคุณยาย นะ10 บาทนะครับ ฝั่งตรงข้ามกันก็เป็นในส่วนของร้านพี่นุชนี่ปลาทู นี่ครับปลาทูสวยๆคุณผู้ชมครับ มาที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ขณะนี้มีของดีให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ในส่วนของ ไส้กรอกนะฮะนี่นะครับย่างกันสดๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับ เอาเตามาย่างกันอย่างนี้ มาอุดหนุนกันได้ขายกันทุกวันครับ นี่นะครับ นี่ มาเลือกซื้อ เลือกหา นี่คุณผู้ชมครับอย่างนะอย่างนะไงในอย่างนะหบใบหบตื้อเฮ้ยบ โอ้หบใบหบตื้อคลาเด้อ <laughs> นะ ช่วงพักบ่ายครับคุณผู้ชมครับ ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะเดี๋ยวผมวนมาเอาเห็ดนะเดี๋ยวไปดูทางโน้นก่อน นะครับ นี่ก็มีชุดส้มตำมีอะไรมีผักอะไรนี่เขากำลังฉันข้าวเที่ยงอยู่ นี่ข้าวเช้าเหรอไม่ใช่ข้าวเที่ยงเหรอเนี่ย โอ้นี่แม่ค้าเขา ก็คือขายกันจนไม่มีเวลาได้กินข้าวนะครับ ก็เอาเวลาบางส่วนกินข้าวกันก่อนเติมพลังกันก่อน นะครับ นี่ ผู้ชมครับนี่ก็คือถั่วบ้าน10 บาท10 บาทคุณผู้ชมนะ อ่ะสวยๆงามๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ติบาทพริกสดๆสวยๆคุณผู้ชมมาพวกมะเขือเทศวันนี้เขาสวยมากเลยนะมะเขือเทศเป็นมะเขือเทศจีนนะเนื้อจะเยอะนะ เห็นไหมฮะ มะเขือเทศจีนนะเนื้อเยอะ